ฝั่งนี้
สกายยิงกับ เอาไปคู่
สกายอยู่กลางไปเลย
ถามที่เราคู่ได้ไหมอันนี้คอนเสิร์ตอันนั้นเรื่องการซ้อมคอนเสิร์ตอันนั้นเรื่องซีรีส์
ถูกแล้วถูกแล้ว
อย่า
เอาเรื่องงานก่อน
ฝรั่งที่ไหนอ่ะ
เราก็เหนื่อยนะเมื่อเช้าเราไปอวยพรวันนี้เรามาอีกแล้ว
เอายัง
เลย ไป
เอายัง
ไปเลย
เริ่มมา
ใครก่อน
ใครถามก่อนเลย
เอางานวันนี้เป็นไงบ้าง
ครับ ใช่ครับ พีเบก้า What a Concert คือมันอาจจะ
คอนเสิร์ตคืนสู่เหย้า
วิ
ใช่
จริง
เอาเป็นไงบ้าง
ใช่ใช่ใช่ครับก็เป็นการรวมตัวของคริสสิงห์ออฟกันเตนิวครับแล้วก็เราก็ไม่ได้จัดคอนเสิร์ตด้วยกันมานานมากๆแล้วแล้วคราวนี้ก็อยากมาในคอนเซปต์ของวัดอะวัดอะวัดอะวัด
งานวัด
งานวัด
วัดอ่ะเนี่ยวัดอ่ะ
อย่างวะ
วัดอะคือวัดอะคือวัดอะ
ก็วัด
วัดวัดอะ
แสดงว่าก็คือ
วัดอะครับ วัดอะครับพี่ครับผม
เป็นธีมเต้นใช่ไหมเป็นธีมเต้น
เป็นทีมโจอะ
อินโซแสดงว่า
เป็นทีมสนุกสนุกอะ
คอนเสิร์ตต้องมีพระด้วยสิ
ครับผมก็จะเรียนเชิญมาสัก3 รูปว่าเหรอไม่ใช่
ความพร้อมทั้ง6คนเป็นยังไงบ้าง
แล้วตอนนี้ก็กำลังคิดคอนเซปต์อยู่ครับแล้วก็วาง bullet อยู่ว่าเฮ้ยวันนี้มันจะเป็นยังไงควรจะอะไรอยู่ตรงไหนอะไรแบบนี้ครับผม
เราจะเน้น part ร้อง part โชว์หรือว่า part นั่งคุย
นั่งคุย
อ้าวเลยเหรอ
แป๊บนึงการถามหน้าไหมหรือว่าจะ
ออกตัวเลยเหรอ
เขาบอกว่าโชว์3 ชั่วโมงนั่งคุยไปกี่ชั่วโมงแล้วไง
2 ชั่วโมงครึ่งบ้าไม่ถึงก็มีหมดครับทั้งร้องทั้งเต้นทั้งแบบทุกๆอย่างเลยครับ
ซึ่งการก็ part เต้นเราก็คือได้เลย
ไม่เลยไม่ไม่ไม่ครับ ก็ช่วยๆกันเนี่ยครับก็แต่ว่าเราคุยคอนเซ็ปต์กันคร่าวๆก็น่าจะสนุกดีเพราะมันเป็นอะไรที่ อะไรใหม่ๆเหมือนกันวันในคอนเสิร์ตนี้อะไรเงี้ยครับใช่
ไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้
กี่ปีแล้วลูก
ถ้าไม่รวมคอนเสิร์ตปีที่ผ่านมาเราไม่ได้รวมตัวกันแบบนี้นานแค่ไหน
ก็ ไอสิงก็ออกไปสัก3 ปีอะเนาะ <laughs> ก็ประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้นใช่ใช่ใช่ก็บวกไปตอนนี้ก็กลับมาแล้วครับมารวมตัวอีกครั้งหนึ่ง
ก็บวกไป
มาจากคู่เราเลย
อะไรครับ
ทีมคอนเสิร์ตมาจากคู่เราเลย
ใช่เพราะตอนแรกเขาคิดได้ดีมากๆเลยครับเรารู้สึกว่ากลัวทำไม่ถึงก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยเอาง่ายๆแล้วคนอื่นเข้าใจง่ายๆดีกว่าครับ
แสดงว่าทั้งอีกสี่คนคือเข้าใจง่ายหมดเลยหรือว่าทุกคนแชร์ไอเดียกันแบบว่าจะเอาอย่างนู้นจะเอาอย่างนี้
ทุกคนแชร์กัน
ใช่ครับ
ทุกคนแชร์กันหมดเลยว่าจะเป็นยังไงยังไงแต่สุดท้ายก็จบที่วัดอะ
อืม
ครับ
มันมีความกังวลอะไรไหมเพราะตั้ง6คนไม่ได้เจอกันนานแล้วต้องมาอยู่
กลัวหมดแรงก่อนจบคอนเสิร์ตครับ ไม่ใช่กลัวคิดว่า อยากให้ทุกคนสนุกและ enjoy ไปกับมันนะครับอยากให้รู้สึกว่าเอ้ยมาเนี้ยมารับความสนุกความวาไรตี้จากพวกเรากลัวทุกคนไม่สนุกแต่ว่าหวังว่ามันจะสนุก
ต้องเตรียมรถพยาบาลให้ใครเป็นพิเศษ
ไม่มีนะไม่มี น่าจะเป็นแดนเซอร์หรือเปล่า
ไม่มีเพราะห้องฉุกเฉินได้อยู่หลังเวที ไม่ต้องไปถึงโรงพยาบาล
ออกซิเจนพอหรือเปล่า
ออกซิเจนพอครับ ไม่เป็นไรไม่ต้องห่วง เลยตอนนี้ห่วงอากาศบ้านเราดีกว่า นะฮะม่วงซะทุกวันขนาดนี้ ใช่ครับก็เดี๋ยวไปออกกำลังกายครับทุกคนก็ตอนนี้ต้องออกกำลังกายกัน ทำไม
ดีครับ
ไม่เขากำลังแบบส่งสายตามมาว่าเฮ้ยพวกมึงกำลังจะมีแต่กูซ้อมอยู่
เขาส่งเอาแล้วนะของเราอ่ะ
ยังไม่ขายเลย
ยังไม่เริ่มขาย
ยังไงบ้างยังไม่อ๋อเดี๋ยวเรา
อ๋อทุกคนครับ
กลับด้อมให้หมด
บัตรจะขายวันที่1 กุมภาพันธ์นี้ใครที่ซื้อ Phenomenon ไม่ทัน ก็มาดูพีเบก้าได้นะฮะ
ไม่เหมือนกันเหรอหรือว่าไง
มันไม่เหมือนกันมันเหลือมา คนเขาเหลือมานะฮะเราก็รับหมดนะครับ
เรียกเบบีกับด้อมด้วย
เบบีครับทุกคนครับเราจะมีงานใหญ่นะครับกลับมาก่อน อย่าเพิ่งไปไหนนะครับก็อยู่ด้วยกันมา9 ปีแล้วนะครับ อยู่ให้ครบถึง10ก่อนแล้วค่อยไปเอ้ยอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปอยู่ด้วยกันก่อนครับ
น้องกันชวนเรา
ครับ
มาดูเรา6คน
ครับก็อยากให้ทุกคนนะครับมาดูพวกเรา6คนครับก็ที่จริงนานๆทีนะจะมีแบบพีเบก้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็อยากให้ทุกคนกลับมานึกถึงบรรยากาศเก่าๆความสนุกของพวกเราทั้ง
6 คน
6คนครับใช่ครับ
มันแน่นอน
น้องกันทราบไหมครับว่าเราจะมีคอนเสิร์ตวันไหน
วันไหนนะ
22 มีนาครับ
นี่เรามีนาใช่กันรู้ว่าเราจะมีคอนเสิร์ตแล้วใกล้ๆตอนนี้เราไปโฟกัสเรื่องการซ้อมไงกันเลยแบบไม่ค่อย
พร้อมใช่ไหม ซึ่งซ้อมยัง
ยัง
แต่ว่าคิดไปแล้วเขาอยากมีเพลงอะไรบ้างเขาคิดไปแล้ว
ใช่
ไอ้พวกแบบสไตล์ลงสไตลิสต์เนี่ยเขาเป็นคนคิด ว่าอยากได้แบบนี้ซึ่งแม่งไม่เข้าเลยก็เลยตัดทิ้ง
แปลว่าอยากใส่ชุดนี้แต่ว่ามันไม่เข้ากับธีมอะไรเงี้ย
ไม่มีชุดทีม6คนไหม
ชุดทีม6คนเดี๋ยวมีครับแต่ว่าตอนแรกเนี่ยเราอยากได้แบบกึ่งทะเลทรายนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแม่งเข้ายังไงกับวัดอ่ะก็เลยตัดตกไปครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
อายุอานามอะไรอย่างเงี้ยเราไหวนะ
จริง
ประสบการณ์เราอะไรเงี้ย
ครับ
มันไหวอยู่แล้วซ้อมแป๊บเดียวก็ได้
ซ้อมแป๊บเดียวไม่น่าได้แต่ว่าอยากทำให้มันแบบว่ามันว้าวแล้วกันเพราะทุกคนเห็นคอนเสิร์ตเรามาเยอะแล้วครับ fan meeting เราก็มีทุกเดือนอยู่แล้วแล้วก็แต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เราอยากให้ทุกคนรู้สึกว่าเฮ้ยเราพยายามเพื่อสิ่งเนี้ยเยอะ
โชว์เปิดครึ่งชั่วโมง6คน
จบ
แต่ก่อนที่จะไปถึงคอนเสิร์ตฝั่งนู้นฝั่งนี้
ก็มี
มีอะไร
ทีมงานวัดอันนี้จะเป็นทีมแซ่บๆ
อันนี้แซ่บ
ยังไงยังไงปาร์ตี้อะไรยังไงลูก
ครับผมผู้ผมก็ Final EP ครับผมจัดเป็นกึ่งคล้ายๆคอนเสิร์ต ใช่ปกติเวลา Final EP จะแบบมีการแบบเข้าไปดูในโรงหนังการร้องเพลงแบบ4เพลงใช่ไหมครับอันนี้พี่ถาจัดพิเศษแล้วก็ลองทดลองกับพวกเราครั้งแรกพวกเราสี่คนจูงกลางคนพี่ก็ตาย ก็จะเป็นย่อมๆเหมือนสำหรับใครที่เคยไป fan day ของ GMMTV ที่เคยจัดขึ้นในไทยหรือว่าต่างประเทศอะไรเงี้ยก็จะเกิดขึ้นแบบเป็นแบบนั้นใน Final EP
คือดังเตรียมเต้น แบบแดนเซอร์ได้เลย
ยับเลย
โอ้ยเอาจริงๆมี
เฮ้ย
list หลายเพลงเลยครับผมแล้วก็มีเพลงแบบหลาย ๆ เพลงที่เราไม่ได้คิดว่าจะมาร้องด้วย ใช่แล้วนอกจากพวกเราสี่คนนะครับบอกเลยว่ามีน้องเคนกับน้องทอง
เอ้ย
ใช่นี่เขาก็คือเรียกว่าเด็กใหม่มาแรง เด็ก
เราจะได้เห็นความแซ่บกันในปาร์ตี้ครั้งนี้ว่า
ในปาร์ตี้ครั้งนี้ความแซ่บ
มันจะแพ้ในซีรีส์ไม่ได้
คือเราจะเห็นดังใส่เอวลอยเหมือนในซีรีส์ไหม
อย่างนี้ไหมผมสไตล์ครับ
เห็นอยู่เมื่อวาน
มันมีไหมเอาเสื้อตัวนั้นที่ใส่ในเรื่องออกมา
เอาจริงๆนะ ใส่ทั้งหมดเลยดีกว่าสี่คนอยากเห็นไหมครับเอวลอยสี่คน
อ่ะพูดเลย digital footprint นะ
พูดไว้ก่อนเผื่อสไตลิสต์เขาแบบ
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดินพูดแบบ
พูดไปก่อนเดี๋ยวบัตรมันเดิน
ดังใส่แน่นอนครับ
แล้วจุงจุงพูดดังจุงไม่ใส่
เอาถ้าเกิดคู่กันก็ต้องใส่ด้วยกัน
เอาแล้ว
ผมไม่ต้องใส่อะไรเลย
เฮ้ยไม่ได้ ใส่หน่อยใส่หน่อย
ดังก็ต้องไม่ต้องใส่นะ
เออถ้าจุงไม่ใส่เลยดังนี่
เดี๋ยวดังเชียร์ข้างล่าง
ใช่ครับก็สามารถซื้อบัตรได้ตั้งแต่วันที่2นี้นะครับที่เจนะครับผมแล้วก็คอนเสิร์ตก็วันที่
12
ไม่ใช่คอนเสิร์ตเป็น fan
fan con มาก fan con
ใช่เป็น fan party ก็ 12 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ใช่ใช่12
คนกลาง
คุณกายด้วยความที่เราโซเอาไปแล้วเรามีอะไร
ครับ
มีแนะนำสูตรเคล็ดลับไหมว่าบัตรโซเอาให้คล่อง
ยังไง
ยังไง
บอกพี่ออฟหน่อย
พยายามคนนะ ล้อเล่นล้อเล่นเดี๋ยวของเขาโซเอาแล้วเขาอยู่มาเป็น10 ปีแล้วผมเพิ่งมา ใช่คือเขาอยู่มาเป็น10 ปีเขาแบบว่าตุนฐานแฟนคลับมาเยอะอยู่แล้ว
ขอบคุณมากขอบคุณมาก
เขา5 วีก็หมดแล้วคนเนี้ย
ครับผม
ปาปีปาปีเนี่ยปาปีพูดทีเดียว baby มาซื้อหมดเลย
เขาปากแซ่บแบบนี้ก็เลยต้องไปทะเลาะกับพี่ซันนี่เรา
อะไรนะครับ
เขาปากแซ่บอย่างนี้ก็เลยไปทะเลาะกับพี่ซันนี่
เขาน่าจะว่างว่างจริงๆนะพี่
เกิดอะไรขึ้นเกิดอะไรขึ้นอะไรต่อปากต่อคำกับพี่ซันนี่เขา
ผมว่าไม่มีอะไรอะช่วงนี้พี่เขาน่าจะแบบว่าอยู่บ้านเลี้ยงแมวไง คือแบบ เฮ้ยผมเคยไปบ้านเขาแล้วเขาแบบไม่ได้ทำอะไรเยอะเลยช่วงนี้ก็คือแบบว่า เปิดซีรีส์เปิดหนังดูเล่นเกมเลี้ยงแมวจบละ ไม่ได้ทำอะไรที่เหลือก็คงถ่ายโซเชียล
จริงๆเราเป็นห่วงเขาไหมเขาอยู่คนเดียวคุยกับแมวก็จะ
คือเอาจริงไม่ได้เป็นห่วงเลย เพราะว่าเขาเป็นคนที่ แข็งแกร่ง แข็งแกร่งชีวิตนี้คือแบบว่า ไม่เคยพ่ายแพ้ต่ออะไรเลย ใช่ความเหงาก็แพ้เขา
แต่เขาบอกว่าเขาแพ้คุณค่ะ
เขา
เขาแพ้ส
มีคนบอกว่า
บอกแล้ว
กาย
งานนี้สกายชนะน้อง
ชาวเน็ตหรือว่าพี่ซัน
ชาวเน็ตชาวเน็ต
อ๋อแต่พี่ซันเขาไม่ยอมหรอก
จริงเหรอเขามีแบบรีกลางออกมาแบบ
ใช่ครับ มีก็มีไลน์มาส่งมาแซวอะไรเงี้ย บอกว่าไปบอกว่านานี้เป็นเพื่อนถามเขายังว่าเขานับเราเป็นเพื่อนหรือเปล่าอะไรเงี้ย
แล้วเรายอมได้เหรอเราตอบกลับไปว่าอะไร
อะไรนะครับ
เราตอบกลับไปว่าอะไรครับ
อย่างน้อยผมก็มีสังคมออกไปเจอโลกภายนอก สังคมผมไม่ได้มีแค่คนกับแมวครับ
เลิก
จริงๆสกายอยากให้เขาออกมาข้างนอกบ้างนะ
อยากจริงๆคือมันมีตอนครั้งหนึ่งอะแบบว่าไม่ได้เจอกันนานแล้วก็
ออกมาหน้าบ้านหน้าปากซอยบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นัดกันออกไปกินข้าวไปห้างเงี้ย เขาก็ดูแบบเหมือนลุงวัยเกษียณที่แบบว่า ได้ ย่างเท้าเข้าห้างเป็นครั้งแรกอะว้าวว้าวอย่างเงี้ย
แต่จริงยืนยันว่าบ้านเขาอยู่กรุงเทพใช่ไหม
เขาอยู่กรุงเทพ ใช่ครับ
แต่คนชื่นชมนะคะ คุณสามารถให้เขากลับมาเล่นโซเชียลได้
โอ้ผมว่าเขารุ่นใหญ่แล้วแฟนๆน่าจะคิดถึง กลับมาก็ดีแล้ว
เออ
ครับผม
ไม่ด่าก็เหมือนด่า
อะไรนะครับ
แรงที่บอกแล้วบอกว่าเป็นพี่
ไม่ด่าก็เหมือนด่า ไม่ด่าก็เหมือนด่า
ถามจริงว่าเรารักพี่เขาไหมหรือเรา
เออ ความสัมพันธ์คุณกับซันนี่ยังไง
ความสัมพันธ์เรายังไงกับพี่เขา
ผมรักเขาแต่ไม่รู้เขารักผมหรือเปล่า
ตัดพ้อเหรอตัดพ้อ
อะไรนะครับ
ตัดพ้อออกสื่อ
เก่าเล่าให้ฟัง
เอออีกเรื่องหนึ่ง ได้แดงไปไหนคะ
ฉันเห็นแล้ว
ไหนไหนไม่มี
เออ
อยู่ในมือนั้นน่ะ
คุณคิดไหมคะว่าการหายไป ขนาดนั้นมันจะติดเทรนด์ขนาดนั้น
คือไม่ได้คิดอะไรเลยก็แค่แบบว่าถ่ายรูปแล้วก็ รูปปัจจุบันอัปเดตไม่ค่อยมีเลย ก็เลยแบบว่าไปลงรูปเก่า
อ๋อแล้วลูกเก่าแล้วตอนนี้ล่ะ
ใช่ ตอนนี้ก็ไม่บอกใครอยากรู้ก็มาดูอีเวนต์พรุ่งนี้ครับ
เลย
พรุ่งนี้มีกูป่ะ
ฮะ
ไม่มีนี่หว่า
อยู่ดีก็ตัดออกเลยเหรอ
ใช่ครับ
ก็คือยืนยันว่ามันยัง
ยังอยู่
มันยังอยู่
อยู่ไหม
ยังอยู่
ชูมือขึ้นแล้วหมุนหมุน
เออยังอยู่ อ่ะทุกคนสบายใจละ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่ ยังไม่เหี่ยวดี
ไม่ต้องถามเรื่องตกลงว่าเราได้ซ้อมกันหรือยังเขากลับมาแล้ว
<laughs>
เพราะอะไรเขารู้สึกว่าบัตรโซเอาแต่เหมือน
เหมือนเรายัง
ภาพซ้อมไม่ค่อยออกมาไม่ค่อยมีหรือว่าซ้อมเงียบๆลับๆ
อ๋อแบบ behind the scene อย่างเงี้ยเหรอครับ ก็เริ่มซ้อมแล้วครับก็น่าจะเป็นหลายอาทิตย์แล้วล่ะครับ ก็ซ้อมเรื่อยๆอะไรที่ซ้อมได้ก็ซ้อมไปก่อนระหว่างที่นานี้ไป Fashion Week ผมก็ ซุ่มซ้อมไปก่อน
มีความกังวลอะไรไหมกับครั้งนี้
ทุกตรง
แต่เขาบอก step เต้นคุณดีมาก
ผมก็ สู้ๆพี่ออฟอะ
โอ้ เขาไหนที่เขาบอกอ่ะเขาไหน
เขาคนไหนครับ
ร้านนี้บอกร้านนี้ก็บอกว่า step เต้นคุณดี
แรงข่าวคือนานี้เหรอครับ
อะไรกับคุณอันนี้บอกว่า step เต้นคุณดี
ก็พูดเกินไปนิดนึง
หรือว่าเราจะเต้นเพลงฉ่ำให้จุงสอง
เออนี่ไง
ได้ไหมเขาอยากเอวเราสองคนได้ไหม
เฮ้ยเขาต้องขอแรงๆดิใช่ไหม
อันนี้ เรา
เออแรง
move on จากฉ่ำแล้ว
ไอเพลงได้ไหมเพลงใหม่
ขอแรงๆอีกนิดสิ
สกายดู
เดี๋ยวผมชวนพี่เขาเต้น TikTok แล้วกัน
ได้ใช่ไหม
ได้ไหมได้ไหม
ได้เมื่อกี้ในงานเนี่ยมี B-boy เต้นเนี่ยเขาอยากจะกระโดดเข้าไปเลยจุงกันสิบบอก
ไม่ครับผมอยากถือลูกบอล
โอเคค่ะ
ขอบคุณคร
ขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ
ถ่ายภาพนี้หน่อยนะ อ่ะห้าคนห้าคนห้าคนจ๋า ตอนนี้นะหนึ่งสองหนึ่งสอง โอเคค่ะ
กล้องนี้ก่อนนะลูกนะ อ่ะกล้องนี้ก่อนนะลูกนะ
ครับทุกคนครับ
ดูอีกนะ
หนึ่ง หนึ่งสอง
ขอบคุณครับ
เดี๋ยว
ตรงกลางครับตรงกลางเลยตรงกลางครับ
นะ
โอเค
นะหนึ่งสองสามครับ